โอ้โห จบเกมครับลิเวอร์พูลชนะ เป เอส เช สองหนึ่ง ครับ เหลือจะเชื่อจริงๆครับเกมนี้ ใครที่ไม่ได้ดูเนี่ยอาจจะคิดว่าเกมนี้มันอาจจะสูสีกันหรือเปล่า หรือว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าหรือเปล่า เพราะว่าลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ความจริงแล้วคือตลอดทั้งเกมเนี่ยลิเวอร์พูลแทบจะสู้ไม่ได้เลยครับ แทบไม่มีโอกาสเลยครับ ไอประตูที่ลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยคือเป็นโอกาสยิงเข้ากรอบครั้งแรกเลยนะครับ เปแอสเชคือมาดีมากครับ คือหินมากโหดมาก เดมเบเล่เอยวิตินยาเอยควารัสเคเลียเอยคือสุดจัดครับ โดยเฉพาะเดมเบเล่เนี่ยดวลตัวต่อตัวนักเตะลิเวอร์พูลคือสู้ไม่ได้เลยครับ สู้ไม่ได้เลยจริงๆ แล้วเป็นฝ่ายครองเกมบุกทั้งเกมครับ โอกาสยิงเยอะมากๆครับ จริงๆครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสที่ควารัสเคเลียยิงเข้าประตูไปแล้วนะครับ แต่ล้ำหน้าคือล้ำนิดเดียวจริงๆอ่ะล้ำแค่ปลายเท้าจริงๆอะครับ โอกาสนี่เยอะแยะมากมาย แต่ต้องชมคนนี้ครับพ่อหมีครับอลิซอนเบเกอร์ครับโอ้โหวันนี้ครับไม่รู้พี่แกแบบน่าจะไม่ได้อาบน้ำมานะครับ คือเหนียวจัด เหนียวจัดจัด เหนียวแล้วเหนียวอีกครับควารัสเคเลียนี่ยิงแล้วยิงอีกครับไม่เข้าครับพี่แกเหนียวจริงครับลิเวอร์พูลเวลาตัดบอลได้ก็คือว่าจะครองบอลได้แป๊บเดียวจริงๆครองบอลได้แบบไม่เกินสิบวิด้วยซ้ำครับก็เสียบอลกลับให้เปเอสเชอีกแล้วเปเชมันก็บุกต่อบุกอยู่อย่างนั้นอ่ะ ขาดแค่อย่างเดียวคือประตูเท่านั้น โอกาสจบก็มีนะมีโอกาสจบเยอะด้วย แต่ว่ามันไม่เป็นประตูเพราะอลิซอนมันเหนียวจริง สุดท้ายครับเอเลียตลงมาครึ่งหลัง จังหวะนั้นเป็นดาวิดนนเยสที่เก็บบอลได้นะจากแถวหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ไหลบอลไปให้เอเลียตที่เนี่ยตามรูปฝักข้างบนเนี่ยเอเลียตยิงวิ่งมาแล้วก็ซัดแบบไม่จับนะครับด้วยซ้ายดอนนารุม่าปัดเหมือนจะโดนมือแล้วแต่เอาไม่อยู่ครับ เรียบร้อยครับแล้วตอนนั้นมันใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยไงก่อนทดเวลาแค่แบบนิดเดียวอะช่วงนาทีที่แปดสิบ แปดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้วอะโชคดีของลิเวอร์พูลมากๆนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะออกมาได้จริงๆเนี่ยแค่เสมอเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับสำหรับลิเวอร์พูลเกมเนี้ยเพราะว่าโอ้โหโอกาสจะแพ้สูงมากแต่พวกเขาทำได้ต้องชื่นชมครับต้องชื่นชมที่เกมรับก็ต้องชื่นชมอลิซอนเบเกอร์ดีกว่าเออชื่นชมผู้รักษาประตูดีกว่าเหนียวจริง และเดี๋ยวเกมที่สองต้องไปเจอที่แอนฟิลด์ครับเราก็ไม่รู้ไงว่าพอต้องบุกไปเยือนแอนฟิลด์เนี่ย เปแอสเชมันจะฟอร์มดีเหมือนวันนี้หรือเปล่ามันจะโหดเหมือนวันนี้หรือเปล่าแต่ต้องชื่นชมครับว่ายุคนี้แม่งในปีนี้เปแอสเชแม่งฟอร์มดีจริงว่ะ แม่งพอไม่มีเอ็มบัปเป้นี่ดูเหมือนว่าทีมแม่งจะโหดกว่าตอนมีเอ็มบัปเป้อีกนะ เดมเบเล่นี่โอ้โหแม่งโหดจริง ตอนแรกนี่ดูเหมือนว่าจะแกดูเหมือนว่าจะดับไปแล้วด้วยนะเดมเบเล่เนี่ยแม่งสุดท้ายก็กลับมาเกิดใหม่กับเปแอสเชยุคนี้ ยิงระเบิดระเบ้อแล้วแบบทักษะแกนี่ดีอยู่แล้วอะทั้งความเร็วการเอาชนะตัวต่อตัวคือดีหมดครับสำหรับเดมเบเล่ขออย่างเดียวแค่อย่าเจ็บยาวอีกอย่าเจ็บหนักๆอีกเดมเบเล่เนี่ยอาจจะ คือทีมชาติฝรั่งเศสในทัวร์นาเมนต์ต่อไปเนี่ยเดมเบเล่นี่ตัวสำคัญแน่นอนอ่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยครับผม